เฮ้ย ไอ้แจ็ค นี่ได้มาอีก 2,000 ครับผม ได้อีกแล้ว <laughs> นี่ทันตัวรถเนี่ย ได้มาอีก 500,000 เลยนะครับผม โอเค ก็ผมจะโอนไปเลยแล้วกันนะครับผม โอเค
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับแต่ในวันนี้เราอยู่ในเกม Car Parking นะครับผม ทำไมผมเสียงเป็นอย่างนี้นะครับผม เสียงผมเป็นอย่างนี้รู้ป่ะทำไม เพราะว่าผมอัดมา 5 คลิปแล้ว
คือวิดีโอมันหายอ่ะ ไม่รู้คลิป ยังไม่รู้เลยว่าวิดีโอเนี้ยเนี่ยผมมันจะหายหรือเปล่า คือผมท้อมากเลย เพราะฉะนั้นทุกคนก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนี่ก็ผมกดไลค์พอแล้วก็กดติดตามด้วย ก็ช่างมันเนี่ยผมก็ คลิปนี้ก็ตามที่ทุกคนดูในปกคลิปแล้วนะผมว่าก็คือ ทำบ่อเนี่ยผมวิธีแบบว่า ผมมาแนะนำบ่อเนี่ยผมรีวิวบอกว่าจะใช้ยังไงเนี่ยผมเนี่ยเปิดดินี่เนี่ยผมบอก ก็วิธีซื้อเนี่ยเอาผมนะ ผมจะไปแบบรวดเร็วเลยนะครับผม วิธีซื้อก็ตัวนี้เนี่ยผมนะให้ทุกคนเนี่ย หารถเนี่ยผมที่ยังไม่มีบอกอ่ะเนี่ยผมแล้วทุกคนก็กดตรงนี้นะครับผม นี่กดไปปุ๊บนี่คือการซื้อเนี่ยผมนะ คือวอเนี่ยไม่ต้องซื้อ31 บาทเท่านั้นนะครับผมนะ เงินในชีวิตจริงเลยเนี่ยผมไม่ใช่เงินในเกม ถ้าเงินในเกมเนี่ยมันเกลื่อนเซิร์ฟกันไปแล้วเนี่ยผม เซิร์ฟนี่เนี่ยผมนะ มันจะมีการซื้อเนี่ยผมเหมือนซื้อเงินทรงเงินซีแล้วก็เงิน M อะไรทุกคนนั่นแหละ นี่เนี่ยผม เหมือนวิธีก็เหมือนเกมอื่นนั่นแหละให้ผม ทุกคนก็หาวิธีการชำระเงินนี้ผมนะ นี่ มีทั้งหมดก็ทั้งหมดนี่เลย นี่ก็เป็น PayPal นะซึ่งผมไม่มีเนี่ยผม ออก แล้วก็ Link to many wallet ผมก็ไม่เอานะผมนี่ก็เป็น Shop Pay อะไรสักอย่างนึงผมก็ไม่รู้นะครับผม ต่อไปบัตรเครดิตเนี่ยผมให้ทุกคนเนี่ย กรอกเข้าไปเลยเนี่ยผมนะ ต่อไปเครดิตของคนเข้าไปเลยเนี่ยผม นี่นะผมนี่คือบัตรเครดิตผมนะครับผม เอาไปใช้ได้นะครับผม ต่อไปก็เป็น เพิ่มไม่เอาดีกว่าไม่เอาเดี๋ยวโดนก็ได้ คือบัตรเครดิตเนี่ยนะผมทุกคนต้องไปขอพ่อแม่นะผมสำหรับเด็กน้อยนะผมขอพ่อแม่บอกหนูอยากเติมเกมก็โดนด่ากลับมาเนี่ยผมสำหรับ True Money Wallet แค่กดเข้าไปเนี่ยครับผม แล้วก็ทุกคนอาจจะกรอกรหัสแต่คือผมจะซื้อแค่ซื้อคลิกเดียวเนี่ยผมก็คือไม่ต้องทำอะไรเลย เนี่ยผม ตอนนี้ก็ อะไรเกิดข้อผิดพลาดอะไร ไม่สามารถดำเนินการสั่งซื้อให้เสร็จสมบูรณ์ได้ เนื่องจากยอดเงินคุณเหลือไม่เพียงพอ ทุกคนก็โดเนทผมได้นะครับ เงินมันไม่มีอ่ะทุกคน ทุกคนโดเนทเงินมาให้ผมหน่อยนะครับผมคนละ1 บาท2 บาทก็ยังดี นี่เลขนะผม นี่ครับผม เอาไว้มุมขวาบนเลย มุมขวาบน เออ อย่างนั้นแหละ อย่างนี้แหละ ดีมากดีมาก <sighs> นี่ผมเลข wallet เนี่ยผมนะ โอนเป็นธนาคาร wallet เนี่ยผม ทุกคน ถ้าทุกคนซื้อมาปุ๊บเนี่ย มันจะขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะผม police off เนี่ยผม ให้ทุกคนคลิกเข้าไปเนี่ยผมเป็น police on เนี่ยมันคือเปิดบ่อนั่นแหละ police on เสร็จปุ๊บทุกคนก็ไป เดี๋ยวผมไปรีวิวใน map เลยแล้วกันเนี่ยผม ผมแนะนำให้เป็น map highway เนี่ยผม คือทุกคนผมลืมบอกไปเนี่ยผมว่าหวอเนี่ยมันใช้ได้แค่รถคันเดียวก็คือรถที่คนซื้อเนี่ยผมคันนั้นเลยเนี่ยผม ให้ทุกคนถ้าทุกคนจะซื้อหวอเนี่ยให้ทุกคนเนี่ย กดเข้าไปที่รถคันนั้นเนี่ยผมที่ทุกคนอยากได้นะผมแล้วก็ make a police อะไรนั่นแหละที่ซื้อที่ผมบอกมาเมื่อกี้เนี่ยผมอ่ะ ผมรอโหลดก่อนเนี่ยผม ระหว่างที่เราโหลดอ่ะไม่ทันแล้ว คือให้ทุกคนเนี่ยเดี๋ยวผมมารีวิวแบบใกล้ๆเลย แบบนึง ผมมาหาตะค้างหน่อยนะครับผม แล้วภาพบรรยากาศหน่อยว่าผม ปรับต่ำสุดเลย นี่นะผม ผมให้ดูหวอใกล้ๆ หวอประมาณนี้ ดูหวอก็ประมาณเฮ้ย อะไรอ่ะน่ากลัวไปดีกว่า ไปก่อน เข้าข้างป่าเข้าป่าก่อนเอาเฮ้ยเข้าป่าเข้าป่าอยากเข้าป่า อยากไปหาธรรมชาติ นี่ เข้าป่าเข้าป่า เนี่ยผมเดี๋ยวผมมารีวิวหรอไอ้หวอมันหล่ออะไร หวอหรือไซเรนนั่นเองครับผม นี่ใกล้ๆเนี่ยผมนี่ ประมาณนี้แหละเออรีวิวแค่นี้แหละ วิธีใช้นะครับผมให้ทุกคนเนี่ย มองขวาซ้ายมือบนเนี่ยผม เอิมบัญชีธนาคาร wallet หยอกเล่น เนี่ยให้ทุกคนเนี่ยดูตรงนี้เนี่ยผมเดี๋ยวผมวงกลมไว้ให้ นี่เนี่ยผม ทุกคนกดไปเลยปุ๊บมันจะเปิดให้ เออ เปิดปุ๊บเนี่ยผมมันจะเปิดให้นั่นแหละ แล้วฮะ แล้ววิธีใช้ก็คือ ให้ทุกคนเนี่ยผมหารถที่วิ่งด้วยความเร็วสูงเนี่ยผมแล้วมันจะขึ้นเป็นแบบนี้อ่ะมันไม่ขึ้นอ่ะ มันวิ่งช้ากันอ่ะ คือมันเป็นขึ้นสัญญาณเตือนนะครับผม นี่อย่างเมื่อกี้ผมให้ดูใหม่เมื่อกี้ รีเพย์เสร็จแล้ว เนี่ยผมเมื่อกี้มันก็เป็นแบบนั้นเลยเนี่ยผมเนี่ยทุกคนมันขึ้นอย่างนี้ ทุกคนเนี่ยกดที่ตัวรถเลยครับผมรถคนอื่นนะครับผมไม่ใช่รถเรา ทุกคนกดไป คนเนี้ยผม ถ้ามันขึ้นสัญญาณเตือนอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้เนี่ยผมให้ทุกคนเนี่ยรีบกดไปเลย กดที่ตัวรถเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยผมนะผมกดไปแล้วก็ได้2,000 บาทเนี่ยผม แล้วทุกคนก็ต้องรีบหนีเนี่ยผมว่าเซิร์ฟหลักมันจะกดเอา อาจจะโดนคนด่าได้เนี่ยผมก็ใช้กันอย่างระมัดระวังเนี่ยผม ลืมบอกไปเนี่ยว่า มันต้องเปิดหวอเท่านั้นเนี่ยผมถึงจะได้เงิน ถ้าไม่เปิดหวอแล้วกดไปเนี่ยมันจะไม่ได้นะผม โอ้มันไม่ได้อะ ผมตามล่าคันฟ้าดีกว่า แล้วในการแข่งเนี่ยในผมถ้ามีคนอื่น <coughs> ถ้ามีคนอื่นแข่งอยู่เนี่ยผมแล้วทุกคนไปกดเนี่ยมันจะไม่ได้นะผมแล้วแต่มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นหรอก ตามหลังผม ดู นี่ทานนี่ผมโอ้โหชื่อโอ้โหเซนเซอร์เลยชื่อ ได้อีกแล้ว 4,000เรียบร้อยผม เออรวยแล้วรวยแล้ว เออ เอา ตังค์ผมเหลือ9 บาท แป๊บ มันน่าจะบั๊กแหละทุกคน นี่ได้มาอีก 2,000 เนี่ยครับผมเออรวยแล้วมันหยุดมันหยุดผมหนีก่อน มันหยุดบ้างไม่หยุดไม่หยุดโอเค ตามล่าคันสีดำต่อดีกว่า วีได้มาหลายบาทแล้วเนี่ยได้มากี่บาทแล้ววะ 3,000 เออ 4,000 5,000 6,000 7,000 8,000น่าจะเป็นหมื่นแล้วอ่ะทุกคน วิรวยเลย นำมา ได้มาอีก 2,000 เรียบร้อยนี้ผม รวยแล้ว เออ เอาจริงอันนี้ก็เป็นอาชีพได้นะผมแต่คนมันจะด่า วนกลับมาด่าแล้วผมหนีก่อน ไอ้นี่มัน หยุด รอเลยรอเลย ได้มาอีก 2,000 ครับผม ไม่เข็ดไม่เข็ด กูหนีก่อนแล้ว มันตามมาไม่ตาม ก็จะตามมันเปิดไมค์ด่าอยู่นั่นเลย คันขาวคันขาวมา คันขาวลูกดีมาก เฮ้ยไอ้แจ็ค แจ็คเฮ้ยแจ็คเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ผมตามสองคันนั้นดีกว่า ไม่รู้มันแข่งหรือเปล่าถ้าแข่งเนี่ยไม่ได้เงินเนี่ยผมบอกสองคัน ไป เอาอะไรไปแล้ว ผมแซงมันไหมเนี่ย เอามันหยุดแล้วเอ้ยได้แล้วบอยเฮ้ยขอโทษนะเพื่อนบอย เราขอโทษจริงๆเราทำคลิปนะเพื่อน ถ้าดูคลิปนี้อยู่เนี่ยผมแจ็คด้วยไอ้แจ็คอะ ไปไปไป พอแค่นี้ดีไหมเดี๋ยวคนด่า หัวเราะหัวเราะหัวเราะ เฮ้ยคันเขียวคันเขียว มึงฝ่าฝืน สวย ได้เป็นหมื่นแล้วนะเนี่ยโอ้ยก็ผิด เฮ้ยเยอะ600,000แล้ว เฮ้ยผมจนเดี๋ยวผมค่อยไปหาเงิน มีใคร สวย ขออีกสวย บอยขอโทษนะเพื่อนบอย เบรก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  รอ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  เบรกรอเบรกรอเบรกรอ อ้าวไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วอ้าว มันผ่านกันแบบ โดนไปอีกหนึ่งครับผมบอยเฮ้ยบอยโดนบ่อยยังอ่ะมันวนวนรถมาหาผมไหมเนี่ย ไม่น่าจะใช่หรอก ทุกคนมาเต็มเลยทุกคนมาเต็มเลย อ้าวบอยวนรถมาหาผม มีอะไรปะเนี่ย <laughs> มาจน บ่นว่าอะไรนะ ผมขอโทษครับ ตามไม่ทันอีกครับผมเอาแค่นี้ดีกว่าทุกคน เดี๋ยวปิดคลิปเลยดีกว่า ปิดคลิปตอนน้ำมันหมด โอเคนะผมทุกคนก็สำหรับคลิปนี้แป๊บนึงมันค้างโอเคนะผมก็สวัสดีเอ้ยสวัสดีอะไรไปก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและรับฟังและรับดูเลยทุกคนนะครับผมอะไรไป ก็ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละนะครับผม สำหรับการรีวิวหล่อไอ้บัวหล่อหรือไซเลนเองครับผม คือ เดี๋ยวมันจะดราม่านี่ครับผมนะผมโอนให้บอยคุณบอยไปนะครับผม เท่าไหร่ดีวะไป 2,000 จุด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 ไม่รู้ว่ะ เท่าไหร่ดีวะ เป็นหนึ่งไม่เอาดีกว่าเอาแบบเอาเป็นไฮไลท์ดีกว่าทุกคนครับผมจะโอนให้คุณบอยไปนะผม แป๊บนึงครับ500,000เลยนะครับผมโอเคก็ผมจะโอนไปเลยแล้วกันนะครับผมโอเค โอเคเนี่ยผมแค่นั้นแหละเนี่ยผม ได้เป็นแบบเอ้า กดพิมพ์ไม่ได้ ทีนี้ได้แล้วทุกคนผมจะให้ คุณบอยไป 10,000เลยแล้วกันนะครับผม ถูกปะเนี่ยโอเค 10,000แล้วก็ทีนี้อีก หนึ่ง นับกัน คือผมยังไม่มีครับยังไม่มีผมยังไม่มีนะ แต่ ผมยังไม่มีผมยังไม่มีนะ ผม3 2 1
อุตส่าห์ให้เงินน่ะ ไปครับผมอุตส่าห์ให้เงินครับ10,000นะครับไปหน่อยครับไปเถอะครับ ไม่ดีน่ะ
เลยนะพี่ชาย
ผมออกไปเถอะ คือมันจะมีกิจกรรมให้ผมนะ ผมจะแจกรถที่มีเบาะในผมซึ่งก็ไม่ได้รถแรงอะไรมากขนาดนั้นนะผม เดี๋ยว ผมหารถให้ผมนะ เดี๋ยวทุกคนไปดูกิจกรรมว่าทำยังไงนะผมถึงได้ ไปดูกันเลยนะผม นี่นะครับผมทุกคนนี่รถคันนี้นี่ผม ดูออกนะครับผมแล้วผมจะแจกนะผม มันแจกรถอีกแล้ว นี่ผมแจกไปคำนี้เนี่ยผมก็เครื่องก็เนี่ยผม925นะครับผม400,000ก็ไม่ได้ไม่มีตังค์เติมก็เพราะฉะนั้นก็ช่วยโดเนทมาหน่อยนะครับผมเบอร์นี้เดี๋ยวขึ้นให้ใหม่ เอ้ยดีดนิ้วใหม่ดิ เนี่ยครับผมเดี๋ยวเอาบอกไป นี่ผมนะ เฮ้ยเอาขึ้นไว้ข้างขวาบนข้างขวาบน ขวาบนอย่างนั้นแหละดีมาก ไว้ตลอดเลยไว้ตลอดเลยนี่ผมนี่ <coughs> ผมจะแจกนะครับผม
กติกาก็คือ ให้ทุกคนเนี่ยผมไปเข้าไปคลิกลิงก์ใต้ล่างนะผมก็คือ ลิงก์ เพจ Facebook ผมหรือจะพิมพ์ก็ได้ตามนี้เลยนะผมนี่ ผมนะ จะพิมพ์ก็ TH1524 นะผม ก็ตามชื่อช่องผมเลยแต่ H เนี่ยนะผม TH เนี่ยนะเป็น อักษรพิมพ์เล็กนี่ผมตัวพิมพ์เล็ก นะครับ เป็นแฟนเพจเนี่ยผมให้ทุกคนเนี่ยให้ไปถูกใจแล้วก็ กดไลค์โพสต์ ที่ผมโพสต์ไว้ในผมนะโพสต์แรกเลยนะเดี๋ยวผม จะทำไงดีเป็นโพสต์คลิปนี้เนี่ยผมนะให้ทุกคนคอมเมนต์ใต้ล่างเลยเนี่ยผม ว่าอยากได้เพราะอะไรไม่เอาดีกว่า เติมความเร็วแล้วกัน ถ้าใครเมนแรกเนี่ย ผมให้ไปเลยนะครับผม แล้วแบบต้องว่างต้องว่างทุกวันด้วยนะ ไม่ใช่แบบ ทักไปไม่ตอบก็ไม่ได้รางวัลนะครับผมเดี๋ยวผมเอาคนที่สองนะครับผม ทำไม่ได้คนที่สองเอาคนที่สามคนที่สี่คนที่ห้าคนที่หก แล้วไม่รู้ว่ามันจะเยอะขนาดนั้นหรือเปล่าเนี่ยผม <laughs> ก็ กิจกรรมแจกก็มีเท่านี้แหละ โอเคก็น่าจะมีแค่นี้นะครับผมก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและรับฟังและรับติดตามนะครับผมต้องจุดติดตาม เมามาเลยไหม ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมไม่ต้องกดแชร์ก็ได้นะครับผมกด subscribe ก็พอนะครับผม ผมบ่นอะไรปะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมก็
Goodbye.